พี่หลิวครับทำประกันนี้คุ้มครองทันทีเลยไหมครับ
ต้องบอกว่าประกันแต่ละสัญญานะคะ แต่ละความคุ้มครองจะมีระยะเวลาในการเริ่มความคุ้มครองไม่เท่ากันนะคะ ในส่วนนี้เราจะเรียกว่าระยะเวลาไม่คุ้มครอง ระยะเวลารอคอย หรือเรียกว่า waiting period ค่ะ เป็นระยะเวลาช่วงแรกของการสมัครประกันที่จะยังไม่คุ้มครอง เพื่อป้องกันโรคที่เป็นมาก่อนการทำประกัน หรือว่าโรคที่ยังไม่แสดงอาการ พี่หลิวจะยกตัวอย่างหลายแบบประกัน แล้วก็จะสรุปสั้นๆ ให้จำง่ายๆ ดังนี้ค่ะ ประกันชีวิต0วัน ประกันอุบัติเหตุ0วัน ประกันสุขภาพเรื่องค่ารักษาพยาบาล 30 วัน แต่จะมี 4 หรือ 8 โรคยกเว้น ที่ระยะเวลารอคอย 120 วัน ซึ่งอันนี้แล้วแต่สัญญา ชดเชยวันนอนจะเหมือนกับประกันสุขภาพ และประกันโรคร้ายแรง 60 วันเป็นต้นค่ะ โดยการนับจะนับดังนี้นะคะ ถ้าเรามีการสมัครแล้วกรมธรรม์อนุมัติ ในเล่มกรมธรรม์จะมีการระบุวันเริ่มต้นที่มีผลบังคับ ให้เราเริ่มต้นนับจากวันนั้นเป็นวันที่ 1 ถ้าจะใช้สิทธิ์เคลมในเรื่องนั้นได้หรือไม่ การเกิดโรคหรืออาการต่างๆของโรคจะต้องเกิดหลังจากพ้นระยะเวลารอคอยไปแล้ว จึงจะนับว่าเหตุการณ์นั้นนะคะ เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นหลังการทำประกันจริง ไม่ใช่ภาวะที่เป็นมาก่อนหรือภาวะสืบเนื่อง เช่นวันที่เริ่มต้นมีผลบังคับเป็นวันที่ 1 สิงหาคม ถ้าเป็นประกันสุขภาพที่ดูแลเรื่องของค่ารักษาพยาบาล อาการเจ็บป่วยที่เกิดขึ้นหลังจาก 31 สิงหาคม จึงจะสามารถเคลมได้ หรือหากเป็น 1 ใน 4 หรือ 1 ใน 8 ของโรคที่มีระยะเวลารอคอย 120 วัน อาการต้องเกิดขึ้นหลังจากวันที่ 30 พฤศจิกาเป็นต้นไป ถึงจะสามารถเคลมได้เป็นต้นค่ะ การนับระยะเวลารอคอยจะเริ่มต้นนับในตอนแรกของการสมัครทำประกันนะคะ โดยในปีต่ออายุหรือว่ากรมธรรม์ที่ส่งต่อเนื่องไม่ขาดอายุเนี่ยก็ไม่ต้องนับระยะเวลารอคอยใหม่ค่ะ